ต่างๆการประกาศรป
สวัสดีครับ
ในการทำงาน
ตอนนี้เรามีไฟล์ PowerPoint อยู่
ทั้ง
เราต้องการจะเอา
เป็น
ไอ้ไฟล์ PowerPoint นี้
รูป
มาแปะข้างฝา โดยการ
ได้แก่
ต้องการให้มันใหญ่
ร่วมกันโดยหัวข้อ
ทำอย่างไร ทำแบบนี้ครับ ไปที่
จากการรปมีการมอบหมายงาน
บันทึกเป็น
และการจัดระเบียบและการปรับปรุงภายในองค์กรสปต้องมาโดยหน้าที่การให้
รูปแบบอื่นๆ แล้วไปที่
สำหรับรปสตเป็นผู้ดำเนินการรับผิดชอบ
ไฟล์รูป เซฟไปเป็นไฟล์รูป
มีการเน้นย้ำการกำหนด
JPEG ก็ได้ PNG ก็ได้
ก็เน้นย้ำ
ผมเอาเป็น PNG ก็แล้วกัน
ในขั้นที่สอง
แล้วก็บันทึก
ซึ่งเมื่อพนักงานทราบ
เดสก์ท็อป
เรื่องของสสเรื่องและสิ่งให้การ
เป็นไฟล์ชั่วคราว ไว้ตรงไหนก็ได้
สส340เพื่อให้การทำงานด้านการลงทุนสามารถสนับสนุนภารกิจของสปได้อย่างต่อเนื่อง
ทุกๆภาพนิ่ง ตกลง จากนั้นก็
งาน
ปิดไป
ศึกษายอด
ก็จะได้ไฟล์มา มันอยู่ตรงนี้
การสูญเสียการยอดการเมืองแล้วก็มีการเข้าใจ
มาแล้วก็คือไฟล์รูปไฟล์นี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์รูปที่ทำมาจาก PowerPoint
มีการ
ไฟล์นี้ ทีนี้ถ้าเราปริ้นตรงๆ มันก็จะได้ A4 ใบเดียว มันไม่พอใจ
ในการก่อตั้ง
เราจะให้ใหญ่กว่านั้น เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมา
สร้างไฟล์ Excel ขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ
ทำบำเหน็จ
จากนั้นไปที่แทรก
ผู้บังคับบัญชา และ
รูปภาพ
สำคัญต่างๆสร้างความสัมพันธ์
แล้วก็ไปเอา
การ
ไอ้รูปเมื่อกี้มา มันอยู่ตรงนี้
การทำให้ดีจากการเรื่องของ
มันมาแล้ว ทีนี้
เน้นย้ำ
ไปตรง
การทำการวินัยของการเคร่งครัด
เค้าโครงหน้ากระดาษ
อย่าง
เห็นไหม
ในช่วงเดือนเพื่อ
ระยะขอบ
ที่รับ
เอาให้แคบไว้
หรือว่าการ
แล้วก็วางแนว ให้สอดคล้องกับลักษณะรูปที่เราเอามามันเป็นรูปแนวนอนนะครับ
อื่นก็มีการเน้นย้ำ
มุมล่างขวา ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ คลิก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 
40
สี่เหลี่ยมแต่ละอันคือ A4 แต่ละใบ ทีนี้เราต้องการให้มันคลุม A4 กี่ใบ เราก็ กำหนดไป
การทำ
ลักษณะนี้
การทำงานด้านการเมืองการ
กะให้อยู่ประมาณตรงกลาง ถ้าโอเคแล้วก็สั่งปริ้น เวลาปริ้นมันจะปริ้นใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ดังนั้นไอ้4มันจะ อยู่ใบหน้า ใบ1จะอยู่ล่างสุด ใบ2จะอยู่รองลงมา ตามด้วยใบ3ตามด้วยใบ4ดังนั้นเวลาออกมาจากเครื่องปริ้นนะครับ มันก็จะ